ที่ผมไปเพิ่มมาจากครั้งที่แล้วก็จะมี Staff Assign ครับที่เชื่อม Staff กับบอร์ดครับ จะได้ Assign กะกับเวลาในการทำงานให้ครับ แล้วก็มาที่โมดูลสองครับ ข้อ D ถึง H ครับ ข้อ D บอกว่าให้จัดทำและดูแลบันทึกข้อมูลของผู้ป่วยที่ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลครับ ก็ผมได้สร้างentity patient ขึ้นมาเก็บข้อมูลครับ ต่อไปข้อ E จัดทำและดูแลบันทึกข้อมูลผู้ป่วยที่ถูกส่งไปยังแผนกนอกครับ ผู้ป่วยแผนก <laughs> แผนกผู้ป่วยนอกครับ ก็ผมได้สร้างentity outpatient ขึ้นมาครับ เพื่อเป็นการระบุว่าเป็นผู้ป่วยนอกนะ แล้วก็ข้อ F ครับ สร้างรายงานรายละเอียดของผู้ป่วยที่ถูกส่งไปยังผู้ป่วยนอกครับ ก็คือเราจะดึงข้อมูลจาก outpatient แล้วก็ข้อมูล patient เนี่ยแหละครับ มาทำเป็นรายงาน แล้วก็ข้อ G ครับ จะทำและดูแลบันทึกข้อมูลผู้ป่วยที่ถูกส่งไปยังวอร์ดครับ ก็คือ admit ซึ่งผมก็ได้สร้าง entity inpatient ขึ้นมาครับ เพื่อเป็นการระบุว่าเป็นผู้ป่วยในนะ แล้วก็เชื่อมกับวอร์ดครับว่าอยู่วอร์ดไหนอะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปข้อ H ใช่ไหมครับ สร้างรายงานผู้ป่วยที่พักอยู่ในวอร์ดณปัจจุบันครับ ก็คือผมใช้เป็น inpatient นะครับ โดยดูว่า actual discharge date เนี่ยมันเป็นค่าว่างหรือเปล่า ถ้าเป็นค่าว่างคือก็กรองออกครับ ก็จะได้รายชื่อผู้ป่วยที่ยังอยู่ในวอร์ดประมาณนี้ครับ
ขยับหน่อยขยับหน่อยอาจารย์ไม่เห็นว่ามันขยับ เดี๋ยวเมื่อกี้ดู waiting list นิดนึงมองไม่เห็น waiting list เราใส่ไว้ตรงไหนครับ ไหนอะ waiting list ไหนครับ
waiting list มอง มองเป็นว่าถ้าผู้ป่วยที่ยังไม่มีค่า date admitted นะครับ ก็คือเป็นคนที่รอเตียงอยู่อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าผมไม่ได้สร้าง
ก็คือวอร์ดมีวอร์ดใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขามาอยู่ใน waiting list วันไหนแล้ว
เออก็คือเท่าที่เข้าใจนะครับก็คือพอ patient เนี่ยถูกจัดสรรโดย charge nurse ให้เป็น inpatient ใช่ไหมครับ ก็คือต้องเข้าบอร์ด และเสร็จทีนี้ถ้าแต่ว่ายังไม่มี date admit นะครับ ยังไม่ใส่ข้อมูล date admit ก็คือรอเตียงอยู่อะไรประมาณนี้ครับ ที่ผม
ทีนี้เราจะรู้ไหมครับว่าเขามาอยู่ใน waiting list เมื่อไหร่ ผู้ป่วยคนนี้มารอกี่วันแล้ว โดยที่ยังไม่มีเตียง นอนรอกี่วันและที่บ้าน มีไหม เราเก็บข้อมูลนั้นไว้ไหมครับ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้อมูลว่ารอกี่วัน
ต้องทำยังไงเลย
ก็ก็อาจจะต้องเพิ่ม waiting list ครับถ้าเป็นงั้น
ควรเก็บไหม
แยกก็ดีครับ จะได้แบบละเอียด
โอเค ลองดู อ่ะ มา medication ครับ เราแสดงหน่อยมันไม่เห็นน่ะ ได้ขยับอะไรบ้างปะชี้หน่อย ชี้หน่อย ตรงไหนคือข้อ K ข้ออะไรครับ อย่างเมื่อกี้นี้ medication ใครสั่งยาอุ้ยไฮโซ มีคนสั่งยา มี patient ได้ยาอ๋อดูดีนี่นาโอเคครับ ต่อไปข้อ K คืออะไร ใช่เหรอ มันคือข้อ Q ไม่น่าป่ะ ข้อนี้มันตั้งแต่ข้อแรกไปแล้ว
โอเคเป็น รายงาน
อืม ตารางไหนเออ โอเคเหลืออีก10 นาทีมารีบให้เสร็จ <laughs> LMN เชิญครับ Supply โอเค Patient หรอ หรืออะไร โอเคเชื่อมจิต เห็น ได้เห็นแล้วมาข้อ L เลย เดี๋ยวก่อนดู ER ให้เสร็จก่อนครับ อ๋อ ตรงไหนเอ่ย supply วงวงหน่อย โอเค supplier แล้ว supply อะไรบ้างครับ มี surgical
มี pharma supply กับ medical supply ครับ
surgical
ผมไม่ได้แยกเป็น
โอเค
surgeon กับ unsurgeon ครับ อันนั้นเอามารวมกันเป็น medical supply เลยครับ
โชว์ โชว์หน่อยครับ โชว์ entity หน่อย มองไม่เห็น
Pharma supply อยู่ด้านล่างครับ medical อยู่ด้านบน
โอเค ต่อมาข้อ M ครับ Ward requisition โอเค อยู่ตรงไหนครับ โอ้ กลุ่มนี้ไฮโซนะเนี่ยข้อ N ครับ โอเคดูดีมากๆเลยมาดู relational model ได้เลยเพราะว่าเหมือนกัน
ก็คล้ายๆกันนะครับ ข้อ D ก็สร้างเพื่อบันทึกข้อมูลของผู้ป่วยที่ส่งถูกส่งมาก็คือ patient ครับ ด้านบน แล้วก็ต่อไปข้อ E ก็คือ สร้างและบันทึกข้อมูลของผู้ป่วยนอกนะครับ ก็คือ outpatient ครับซ้ายบนครับ แล้วก็ข้อ F จะเป็นlist report detail ของ patient ครับ ที่เป็นผู้ป่วยนอก ก็คือเอาข้อมูลกับของ patient outpatient เนี่ยดึงออกมา ก็จะได้เป็นชื่อของ patient แล้วก็เวลาเวลานะครับ ขอโทษครับ แล้วก็ข้อ G ครับ บันทึกข้อมูลของผู้ป่วยที่อยู่ในวอร์ดครับ ขอโทษครับ ข้อมูลของทุกผู้ป่วยอะผู้ที่อยู่ในวอร์ดก็จะเป็น inpatient ครับ แล้วก็ข้อ H ก็คือสร้างรายงานครับ ก็คือ ดึงข้อมูลของ inpatient ออกมาครับตอนนี้ครับ ไปโมดูลสามต่อเลย IJK ครับ
โอเค ทีนี้ ไอ้เอา patient มันมี appointment อยู่ใช้ทำอะไรอะครับ
Appointment ผมตั้งไว้เป็นเหมือนอีเวนต์นะครับเหมือนคล้ายๆ staff assign ครับ แต่ว่าเป็น staff ที่นัดกับ patient นะครับ ว่า
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ว่า
โชว์ตารางหน่อย
ด้านขวา
แล้วตาราง outpatient หายไปไหนอะ
อยู่ด้านบนครับ
ไหนครับ โอ้แล้วตรงนี้
อยู่บน
ตรงนี้มันคืออะไรอะ
อะไรครับ
appointment date time แล้ว entity ข้างล่างคืออะไรครับ
เวลาที่ outpatient เข้าไป เขาเรียกอะไรเข้าไปคลินิกอะครับ
ข้างล่างเป็นตัวนัดแล้วข้างนี้เป็นตัวมาเหรอ หรือยังไงครับ
จริงๆใช่ครับด้านขวาเป็นตัวนั้นครับ แต่อันนี้เป็นตัวมาครับ แต่ผมไม่ได้ลบ
อ๋อเหรออุ้ยตายน่าสนใจ
appointment นั้นออก
โอเคงั้นก็ต้องไม่ใช่ appointment สิ ก็ต้องเป็นเวลาเด็
ใช่ใช่ครับ ต้องเป็น date time ครับ
ก อ๋ออืมน่าสนใจ เอาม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 าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าการมาครั้งเนี้ยมันเกิดจากการนัดครั้งไหน
มันก็มี appointment ID แล้วก็ date time อยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เห็นมีเลย
เนี่ยครับ แล้วก็
ใน outpatient นะครับ
อ๋อใน outpatient
เนี่ยตารางเนี้ยใช้ทำอะไร
เป็นการระบุว่าเป็นผู้ป่วยนอกครับ ตามข้อ
ทุกคนก็เป็นผู้ป่วยนอกอยู่แล้วอะ
E อ๋อ
มาพันคนผู้ป่วยนอกพันคนอะ
อ๋อ แสดงว่า ก็ไม่จำเป็นต้องมี outpatient ใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจลองไปดู อืมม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  supply หน่อย Ward requisition หน่อยครับ ไหนเวลาวอร์ดอยากจะได้ยาพาราเซตามอล
วอร์ดก็จะไปที่
เราบันทึก
requisition ครับ เพื่อเบิก แล้ว requisition ก็จะเชื่อมกับ requisition item ครับด้านล่าง นะครับ
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดมันไม่มี drug ล่ะ ถ้าเราเบิกยาพารามันจะมี supply ID ไหม
หมายถึงยังไงครับ
ตารางเนี้ยครับ requisition item อะครับ
Supply ID มันจะเป็น supply ของอุปกรณ์การแพทย์เฉยๆครับ ก็คือ ID ของอุปกรณ์การแพทย์ส่วน Drug ID จะเป็น ID ของยาครับ แยกกันครับ
อ่ะถ้าเราเอายาพารา
ครับผม
เราจะมี drug ID ไหม
มีครับ
แล้ว supply ID มีไหม
ถ้าเอาแค่ยาก็ไม่ต้องใส่ Supply ID ครับ เพราะว่า Supply ID มันคือ
ก็ว่างๆนั่นเหรอครับ
ครับ
ก็คือทุกทุกทุกครั้งที่เพิ่มข้อมูลเข้าไป
ได้ครับ
ก็จะมีถ้าไม่ drug ID ก็ supply ID สักอันหนึ่งจะเป็นค่าว่างใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเบิกสองอันก็จะไม่เป็นค่าว่างครับ อย่างใช่ไหมครับเราอาจจะเบิกยาหรือไม่ก็อุปกรณ์การแพทย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ผมก็เลยใส่ไปทั้งยาแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ครับ แต่บางทีก็ไม่ได้เบิกทั้งสองอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ก็เบิกอย่างเดียวไง
ก็
มันก็ว่างดิ มันก็โบเดอืมมันควรจะออกแบบ database แบบนี้ไหมครับ
มันจะมี
คือทุกๆทุกๆ row มันก็จะว่างของมันน่ะอืมจะต้องว่างสักช่องหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูใหม่ครับ
เขาไม่ค่อยทำกันเนาะลองไปดู class hierarchy นะครับ การออกแบบ Database แบบ class hierarchy Supply เนี่ยเออยังไม่เห็นใครทำถูกนะครับผมสำหรับกลุ่มนี้นะอืม
โอเคครับ
ลองไปดูกันแล้วกัน โอเค ดู Figma
สักครู่นะครับ ครับก็เริ่มจากข้อ D นะครับ เป็นแบบฟอร์มของผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เป็นข้อมูลที่เอามาจากชาร์ตที่อยู่ใน PDF ที่ให้มานะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อ E เป็นบันทึกข้อมูลของผู้ป่วยนอกนะครับ ก็จะมีแบบฟอร์มประมาณนี้ครับ เป็น patient ID นะครับ appointment ID ก็เป็น ID การนัดประมาณนี้ครับ ที่ผมคิดไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ข้อ F จะเป็นการโชว์ตารางที่เก็บจัดเก็บข้อมูลก็จะออกมาประมาณนี้ครับ อยู่ในช่อง outpatient นะครับ เป็นข้อ F ข้อ G ก็จะเป็นผู้ป่วยที่นอนในวอร์ดนะครับ ก็จะเข้ามาในฟอร์มนี้ครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่นี้จะเป็นก็วอร์ดนี้จะมีวันที่รอขึ้นเตียงนะครับ แล้วก็จะมีวันที่ได้เข้าเตียงจริงๆกับวันที่คาดว่าจะออกกับวันที่จะออกจริงๆนะครับ ที่เป็นหลักๆข้อต่อไปก็จะเป็นข้อ H นะครับ เป็นแสดงตารางในแต่ละวอร์ดนะครับ เป็นเข้ามาในนี้ครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลที่อยู่ในวอร์ดนั้นๆของผู้ป่วยนะครับ เป็นข้อ H ส่วนข้อ I ก็จะอยู่ในหน้าเดียวกันครับ เป็นคนที่รอเตียงประมาณนี้ครับ อยู่ใกล้ๆกันจะได้รู้ว่า คนนี้รอเตียงคนนี้อยู่ประมาณนี้ครับ หรือว่ารอเตียงว่างก็เข้าเตียงนั้นครับ ข้อ J จะเป็นฟอร์มยาของผู้ป่วยนั้นๆนะครับ ก็จะเข้าไปกรอกข้อมูลในผู้ป่วยนะครับ ก็จะมีฟอร์มประมาณนี้ครับ เป็น medication ID drug ID นะครับ หมอ อันนี้ผมได้เข้าใจถูกว่าเป็นหมอที่ให้ยาประมาณนี้ครับ Unit per day การใช้นะครับ แล้วก็วันที่ให้กับวันที่ควรจะยาน่าจะหมดนะครับ แล้วก็โชว์ข้อมูลข้อ K ก็จะเป็นโชว์รายละเอียดการให้ยาของผู้ป่วยนั้นๆนะครับ ก็จะประมาณว่าเข้าไปดูในนี้ครับ แล้วก็จะมี medication ของคนนั้นนะครับ ก็จะกดเข้าไปก็จะรู้นะครับว่าคนนั้นเขาต้องให้ยาอะไรบ้างประมาณนี้ครับ หมดแล้วครับข้อ K supply ผมไม่ได้ทำไว้ครับ ยังไม่เสร็จ สวัสดีครับ อาจารย์แนะนำอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
อาจารย์ลืมเปิดไมค์นะครับ
เราโชว์ supply แล้วเหรอ
ยังครับผมไม่ได้ทำมาครับ supply ยังไม่เสร็จครับ
อ้าวอ๋อ ก็คือทำมาแค่นี้เหรอ
ใช่ครับ ถึงข้อ K
มันก็ไม่ครบมาสิ แหมเรากำลังจะบอกว่ากลุ่มสุดท้าย เอาเปรียบคนอื่นทำมาถูกหมด แต่ว่า <laughs> ทำมาไม่ครบ
ผมเข้าใจว่า
โอเค
ตอนผมเห็นบริษัทผมไม่คิดว่ามันจะเป็น supply แต่เข้าใจผิดครับเลยไม่ได้ทำมา นั่นนะครับ
อ่าไม่เป็นไร ทีนี้งั้นมาดูmedication
medication อันนี้ไม่ได้ทำแต่ medication หมายถึงฟอร์มหรือว่าโชว์ตารางครับ
ใช่
ฟอร์มนะครับ
ฟอร์มฟอร์ม
ฟอร์มฟอร์มฟอร์มกรอกข้อมูลประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้ครับ
ทีนี้ patient ID กรอกยังไงเอ่ย
อืมก็เป็น
patient หมื่นคนทำ
patient ID ที่ ก็
ต้องพิมพ์เข้าไปเหรอ
คีย์ไปว่า ใช่ครับเป็นพิมพ์ว่าโอเคคนนี้เขาต้องการยา ก็พิมพ์ ID คนนี้ไปแล้วก็ หลักยาตัวนี้ไปแล้วก็
ต้อง
number ยาครับ
ต้องพิมพ์เท่านั้นใช่ไหมครับ ไม่มีวิธีอื่นเลย
ใช่ครับ
รู้ชื่อนามสกุลมาอะไรไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ ปกติถ้าเราจะกรอกยาเป็นใบที่เขาให้มาน่าจะมี patient ID เป็นหลักอยู่แล้วครับเท่าที่ผมคิดไว้
อะโอเค แล้วยาล่ะ
หมายถึง Drug ID ใช่ไหมครับ หรือว่า medication
ใช่ medication ID เนี่ยอ๋อ drug ID เนี่ยอืม
ก็
จะจับกรอกยาพาราอย่างเงี้ยใครจะไปจำได้ล่ะยาพาราเบอร์อะไร
อืม เราควรมีทั้ง Drug ID แล้วก็ Drug Name เหรอครับ หรือว่า
ถ้าทำอย่างไง
ต้องควรมีอันเนี่ย เขาอาจจะ
ต้องทำ
จะทำ
รู้นะ
อย่างไง
ที่พิมพ์ค้นหาได้ด้วยก็รู้นี้ด้วย
อ่าลองไปดูครับ
โอเคครับ
มีคำถามไหมเอ่ย
อืมมีมีครับ
ER กลุ่มเราใช้ได้ครับผม
เราจำเป็นต้องใช้ไอ้
ไม่มีเหรอ
SQL เป็น MS SQL ไหมครับหรือใช้เป็น MySQL ก็ได้หรือเป็น MS SQL ได้เลยครับเพราะว่าแลบเขา
ใช้อะไรก็ได้
โอเคครับ
ครับ แต่ว่าต้องเป็น SQL statement เนาะเน้นตรงนั้น
โอเคครับ
โอเคมีอันอื่นอีกไหมครับ
อาจารย์ครับกลุ่มผมกลุ่มสุดท้ายครับ
หมายความว่ามีกลุ่ม27อีกเหรอ
ใช่ครับ